สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี.me ค่ะวันนี้จะเป็นวันพุธที่ 23 สิงหาคมแล้วนะคะทุกท่านคะอย่าลืมนะคะใครยังไม่ได้โหลดแอปพลิเคชัน MThai รีบโหลดซะตอนนี้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดในเรื่องของการดูดวงการใช้สีมงคลนะคะหรือตัวเลขมงคลต่างๆเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าคนที่เกิดวันพุธวันพุธกลางคืนแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าวันนี้อาจจะต้องมีเรื่องวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานนะหากคุณมีงานเก่านะคะที่ยังไม่ได้สะสางตรงนี้ต้องเร่งมือโดยด่วนเลยทีเดียวเพราะว่าจะมีงานตัวใหม่ค่ะที่กำลังจ่อคิวรออยู่นะคะเรื่องของการเงินคล่องมือค่ะแล้วก็ยังมีดวงของโชคลาภด้วยสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะก็จะเป็นในเรื่องของสุขภาพค่ะที่คุณมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยได้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีวันเสาร์แล้วก็วันจันทร์ค่ะวันนี้การงานนะเรียกว่าก้าวหน้านะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการติดต่อประสานงานการได้พบปะผู้คนนะคะจะทำให้คุณเนี่ยเกิดไอเดียนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของการหารายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกัน ระมัดระวังเรื่องความรักสักนิดค่ะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะผิดใจกันนะคะเพราะว่าเกิดความเข้าใจผิดซึ่งกันและกัน สำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีเขียวสีส้มสีขาวแล้วก็สีม่วงค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่จะประจำในรอบสัปดาห์นี้นะคะที่จะเสริมดวงการเงินกับโชคลาภก็จะมีหลวงปู่สวงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้วก็หลวงพ่อโสธรค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการเสริมดวงในเรื่องของการงานต้องไปบูชาสักการะนะคะหลวงปู่ทวดค่ะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงแล้วก็พระพิฆเนศนะคะเรียกว่าจะเสริมดวงการงานได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเครื่องประดับเสริมดวงนะคะที่จะทำให้เกิดโชคลาภในรอบสัปดาห์นี้จะเป็นนิลค่ะเพชรแล้วก็หยกนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะติดตัวไว้ แล้วคนที่เกิดในวันนี้นะคะหรืออาจจะเกิดในเดือนสิงหาของสัปดาห์นี้นะคะเวลาเราจะทำบุญเสริมดวงวันเกิดเนี่ยให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการซื้อที่ดินถวายวัดค่ะหรืออาจจะสร้างถาวรวัตถุก็ได้นะคะสมทบทุนสร้างสิ่งก่อสร้างที่เป็นสาธารณประโยชน์ก็ได้นะคะ อานิสงส์ตรงนี้จะทำให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีความมั่นคงนะ อาหารจะใส่บาตรก็ดีทำบุญเลี้ยงพระก็ดีนะคะจะต้องมีคำว่ารวมมิตรอยู่ในอาหารค่ะต้มยำรวมมิตรผัดผักรวมมิตรนะคะยำรวมมิตรพวกนี้นะคะตรงนี้จะเป็นเคล็ดค่ะว่าเวลาเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยก็จะได้รับความเมตตานะคะจากคนรอบข้างมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือเรา มาดูกันเมื่อวานนี้นะคะว่าตัวเลขที่วางไว้เป็นอย่างไรกันบ้าง ในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 629 แล้วก็ 78 รอบนี้ตัวเน้นเลข 9 ค่ะเข้ามาในหลักหน่วยบนนะคะแล้วก็ในชุดจับคู่นะเลขที่วางไว้นะคะก็ยังเข้า2ตัวบนด้วยเช่นกันนะคะเรียกว่าเข้ากันตรงๆเลยคือ29ส่วนในรอบ 18.30 น.ค่ะเลขที่ออกนะคะก็จะเป็นเลข 279 แล้วก็ 29 รอบนี้นะคะเข้ามา 2 ตัวล่างของชุดวินนะคะก็คือเลข 29 มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพุธที่ 23 สิงหาคมค่ะในรอบ 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะคะก็จะเป็นเลข 3 เลข 5 เลข 4 เลข 7 เลข 9 เน้นไปที่เลข 3 กับเลข 5 ค่ะสำหรับชุดจับคู่ 30 31 32 36 38 05 15 25 65 85 และในรอบ 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 4 เลข 3 เลข 2 เลข 1 เลข 8 เน้นไปที่เลข 4 กับเลข 3 นะคะชุดจับคู่ค่ะ 40 45 46 47 49 03 53 63 73 93 และในรอบ 19.30 น.ค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 4 เลข 9 เลข 1 เลข 5 เลข 6 เน้นไปที่เลข 4 กับเลข 9 นะคะสำหรับชุดจับคู่ 40 42 43 47 48 09 29 39 79 89 ก็เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาเลยนะคะของวันพุธที่ 23 สิงหาคมค่ะ ทุกท่านคะอย่าลืมนะคะอาจารย์รักษ์พูดเสมอเสมอเลยว่าการให้ทานหรือการช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากเนี่ย จะเกิดอานิสงส์ให้เรามีเงินทองมีโชคลาภนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดช่วยเหลือใครได้นะคะก็ให้ช่วยเหลือไปนะคะหรือการให้ทานก็เป็นอันหนึ่งที่เกิดอานิสงส์ให้เรามีโชคลาภได้ด้วยเช่นกัน พรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี.มีวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนและขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ